สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะวันนี้เฮีก็อยู่ที่รัชดาเนะาะด้านล่างจะเป็นสารอายาอันนี้ก็เป็นโค้งรัชดาที่วัดนี่พันปูพืนอันพืนพุทธบาทใหม่เนาะเห็นทางโคง้งปะพี่น้องจะมีลูกกลิ้งสีเหลืองอะ่ะเพิ่ว่า rolling barrier โค้งรัชดานี่โค้งรัชดาที่ว่ามากเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนะาะเมื่อก่อนเนี่ยเ <Yeah. S 1> <Looking. S 2> ห็นลูกกิ่งลูกกิ่งซี่เลื่องป่เป็น uh, rolling rolling uh, barrier เนาะซือ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เกาหลีใต้นี่ว่าเป็นผู้คิดคนออกมานะมันโคล้องอีรีได้นี่มือนีวันสิไปห้าห้าหมูนาะคคูซาวลาปบักเซเป็นยูทูบเบอร์คือกันเนาะคนอยู่อันรัศดาเสื้อใหญ่เนี่แหละแต่ว่าอันมันบก่ก้อแต่เวลาเนาะิิไปมือใหม่ันีสินัะ รถเมร์นะพี่มึงก็มีเงินเงินหน่อยนะแม่นมีแบงค์ยี่สิบก็เลยว่าหายเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นชินังรถเมร์โรลลิ่งเบริออที่ว่าพันอามาติดตั้งอยู่หงษ์รัชดามีความยาวเก่าสิเมตรเนาะแล้วก็มีส่วนประกอบเป็นทางกันส่วนเกาะกลางขนาด60สิบพุซนเมตร ลูกกิ่งขนาดใหญ่เนาะลูกกิ่งที่เขาเห็นนั่นแหละลูกกิ่งขนาดเดียวโดนนะคะโดยพื้นผิวผิวจราจรกับติดตั้งแบบเคพือบัสดุอะนะวัสดุพิเศษเนาะเพื่อลดการลื่นถลายอะนะพร้อมติดตั้งไฟกระพริบพุ่นไฟกระพริบอยู่ข้างหน้าเห็นบลอสีแดงๆนระอท่าสีท่าสีพื้นผิวจราจรเนี่ย พิ่ผมสัญญางไปให้พี่น้องเห็นว่าไขกระพิบอยู่ข้างหน้าเห็นแต่สีแดง ได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นโรลลิงบริโอเนาะที่ว่านำเขา่าเป็นของประเทศเกาหลีใตน้นะรถที่ส้นจะไม่ก่อนนี้มักสิรุดโค้งเนาะถ้าว่าขับเกิน80กิโลต่ออ่าต่อสอั่โมงดีสามารถหลุดโค้งได้เนาะสำหรับ โกลลิงเบริเออรทีว่าพิ่นเอามาติดตั้งนี่เป็นรุ่นทีว่ารับรองความไวนะความเร็วเนาะ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยละกันเหตุงานก็นกนประมาณแบบเมื่อแบบรถรถดลด,ลด,ลดโค้งนะรถดลดโคง้งก่ะในความความไว่บล็อกกอร80ต่อชั่วโมงเนี่ยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาเวลาเขาส้นคือพี่บอกก่อนอันนี้เนาะเวลาเขาส้นนะกับลูกกิ่งที่ยึดติดไว้ข้างล่างทเทาเห็นสีเรืองๆนั่น รถรถรถก็ส้เลื่อนไหลไปตามลูกกิ่งเลยเนาะซึ่งมันบอกบอกขามไปอีฝากหนึ่งของถนนนะ่ะนะแล้วก็มันก็เด้งกลับม้ามองเก่าเนะซึ่งที่ว่าพันที่ต่างเอ่อโรลิ่งบบริเออร์ก็มีประโยชน์หลายนะ้องคือแบบช่วยลดอุบัติเหตุได้ได้หลายแล้วลดความเสียหายนะ ถนนรัชดาพิเศษก็เป็นถนนที่ว่าไปกับเนาะมีแปดช่องจราจรด้วยกันเนาะทางละสนะี่นะได้ยินผู้ใหญ่พันเราให้ฟังว่าผู้ผู้ผู้เท่าผู้แก่พันเราให้ฟังว่าเส้นนี้อันเมื่อก่อนนั้นเขาเป็นเป็นร้านอาหารเนะาะตำตำถนนบ่อยมี่เออซึกยังเนาะหละก้กกาเกิดอุบประเทศ บ่อยายสมัยก่อนเนี่ยก็ได้โดยในช่วงโค้งของถนนกาถัดจากอาลอดอุโมงแยกถนนรัชโยธินเนาะแล้วก็ผ่านรัชดา36กรัชดา32รวมรายะาทางก็ประมาณ2เกือบ2กิโลเมตรเน,ะนาะสงรายะาโค้งอะนะ น่าจะเป็นเสือใหญ่อุทิศเนาะคือซิเมนแหะเห็นพื่นพิ้วจราจรมอพี่น้องเพิ่นติดตั้งพัสดุแบบว่าเคลือบแบบกันลื่นถลี่นะแล้วก็ติดตั้งเขาเอานะไฟกระพริบ มทั้งท่าสีสันในหลักพื้นผิวจราจอนอ่ะคนเห็ดสวยงามเนาะเห็นบอกสีชัดเจนเลยคนเอาสีขาว ทรายมื่นไปตามลูกเกลูกกิ่งอันสีเหลืองๆค่ะเนาะเป็นลูกกิ่งเอ่อโรลลิ่งเบริเออร์เขาเออว่าให้บอลลูกกิ่งสีเหลืองน่ะ ว่ลกำลังปูว่ะท่านได้แล้วมองนี้กำลังใกล้แล้วพี่น้องผอนไปตามโ้งเลยที่เพนเอามาใส่ ผลตามโค้ขงของถนนเลยใกล้เติมได้ฐานยางี่ยมันทางโค้งยางกับเสียวลังสันลังอยู่ละยางกับเสียวเซียวอยู่ได้ล่ะไปหอดเนี่ยน้ำเขอเอากลับคนทางมันเวลาลรถแลน์อัน ที่ว่าพันขุ้นถนนนนที่มันกัดต้นต้ๆๆๆนต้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 น่ะบริเวณห้ค้นรับในน้ำแล้วก็ชะลอรถอุบัติเหตุน้ำเพราะว่ามันกันลื่นเด้อันน่ะที่ว่าพัน รถเมล์ศิริยะน้ำโอตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชพัฒจันกเกษนี่นี่บอกบอกข้างว่าไปสายไปสายสายยังรถที่มากระโจงไปรถเม่ ยางคนเดียวกับยันยันพื่กันได้เพราะว่าเขาเอินว่าเมื่อก่อนเนี่ยโค้งอะ่ะมีคนเสียชีวิตหลายอยู่เนาะที่ว่าเกิกกดอุบัติเหตุนนะเวลาเขาย่างกลางคืนน,น,นี่ยันได้ก้างเ,เป็นอมเป็นยังมีคนอยู่ส่งเขาขนานน้ำกันว่าโค้ง <c oughs> <c oughs> ค้งรอยศพโอ้ตกใจมาเยอะควัน่อยโอ้เสียงยังเนาะเมื่อก,กี้นี่ เมื่อกี้เนี่ยตกใจยางแห้งเสียงดังกำลังเบาเรื่องเป็นตะยานอยู่ลูกกิ่งลูกเิ่งเดี๋ยวไฟจราจร มองจอดรถป่ะนี่คือให้ทแทกแคะโอ้นี่ความมือเนี่ยมองจอดรถเป็นสันเป็นสันข,ข้าเอาลงพื้นตรงเดินเดินเขาเอาลงนี่ของขาเลิมจากมองนี่ให้รอไฟกระพริบสีแดงพูนเร็วเร็ว ยุทธธรรมศาลอายหรือว่าศาลอาญาเนาะโอ้ฮันเดอยลนโลนรถใส่เมื่อฮะนี่ยมองจอดรถบนคักขนาด ลดลดลดความเร็วน่ะ เลิ่มาลและพิมยางขึ้นสะพานลอยเพื่อที่จะไปไปลาดข้าวเนาะ นะนะเป็นโค้งร,รัชดาเขาเดิน่าโรลิ่งบริเออเนาะเป็นลูกกิ้งสีเหลืองกเขาจะเพียมบเนมือน,นี่นะ้นองเขาขอบใจพี่น้องละทีที่ติดตามขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะคะที่ให้กึน้นแก้วแล้วก็ติดตามถ้ามีข้อผิดพลาดกใดต้องขอโทษขอไว้ไทุดท้ายนี้พิมกะขออวยพรอในพ่อเมยพี่นออออ้อ,นอ,นองทุกท่านเนาะที่เดินทางทางโค้งรัชดาขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับขี่ยางปลอดภัยอ่ะเนาะสบายดีนะคะ